แบบนี้
โอ้โห
เอ้ยแม่งอยากเลย
เออ
นี่ นี่
อืมสุดยอดจริง
เห็นไหม เดี๋ยวจะเห่าว่าไม่แน่
อะไรเงี้ย
เฮ้ย
หมอละ
เต้นท่าเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเขาจะบอกกันไกลเอา
เออเออเออโอ้โหท่าโชว์
ไอ้หลงอ่ะ
นี่ มึงก็เป็นไปเยอะ
อืม เออ
อ้าวไปแล้ว
ต้องเรียกตะวันมาอีกคนนึงเรียก
จะไปเจ้าห้องน้ำก่อน
นะ
เต้นกันเออ
มันจะไปสระผมเมื่อกี้
กินยาให้หมดนะครับ คุณพี่ให้กินยาให้หมดขวดเลยนะครับ
ไปเลยให้ฉีดยาไม่เลย
ถ้ายาเนี่ยต้องให้หมด
ให้โยอะ
เออ
โยตีหน่อยดิ เออท่าเต้นหน่อยดิ ตีให้ในเนี่ยเขาอยากเต้นเร็วๆค่ะ
แม่เหมือนจะสอนได้มันมีอยู่สองทางนี้ข้างหน้าเลยค่ะ
เออก็นี่สิเดี๋ยวเราไปโยแป๊บ
แม่ก็ยังไม่ฉีดยา
ไปโยตีหน่อยดิ
แล้วทำไมได้ไปดีมันหมอแบบนี้
เอา
ไม่รู้จัก
อืม
ไอ้นั่นเดี๋ยวเราไปฉีดยาคนอื่นก็ไม่ได้ไปใช่ไหม
เต้นเด็เต้นก็ให้เต้นก็เต้นเด็
เออ
ผมเจ๊
ไอ้เนี่ย
เดี๋ยวไปส่งจักรีด้วยเขาจะเอามึงทำเมียแล้ว
ไหน
คนเนี้ย
นี่
ฮะ
โอ้เขาเห็นมึงเต้นยั่วเหลือเกินไง
มาวะ
โอ้โห
นี่
อืม
ไอ้กูไปห้องน้ำก่อน
เดี๋ยวแป๊บน้ำก่อน
อ่ะสมเจตมึงเต้นยั่วจักรีหน่อย
เดี๋ยว
เต้นด้วย
เมียพี่เขามองอยู่เนี่ย
นี่ไปเต้นหนึ่ง
เออ
เขาจะเอามึงเอาไปตัดอ้อยสักหน่อย
ตัดอ้อยโอ้ย
อุ้ยวันนี้พี่เขาเลี้ยง
ไปฮะ
มันร้องโอ้ย
เอากัน
ได้ข่าวว่าพี่เขาเลี้ยงน้ำเธอนะวันนี้ฉันได้ข่าวเธอนะว่าเธอ
ไอ้น้องหายเลิกร้องยังเนี่ย เลิกร้องแล้วนะ
เออ
เออ
ตัดอ้อย
มึงเต้นให้เต้นหาหน้าบางนี้หน่อยเต้นยั่วหน่อย
เออเออ
โอ้ยเต้นยังไงเต้นเยอะเจ้าก็เป็น
เนี่ยเต้นยั่ว
เออเออเออเต้นยั่วเต้นยั่ว
อะไรเนี่ย
นู่นเต้นยั่วคนนู้นน่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวค้างอีก
อารมณ์
จะไปไหมเขาเอาไปตัดอ้อยไปไหม
ตัดอ้อยไม่ไปเต้นหรอ
กรีดยางไปไหม
ตัดอ้อย
เออ
อีกอย่างที่ไหน พี่ธีระเหรอ
เออ
เออเออ
เอาไปมา
ธีระคนนี้
เอาอ้อยด้วยอ้อยเยอะมากตรงนี้กำลังตัดอ้อยไปไหม
ใช่
หมวดเพชรเนี่ย
เออไปตัดอ้อยอ่ะ
ไป
สรุปไปไม่ไป
เจ้ามาให้ไปที่เขา
ไปแต่งตัวรอเลย
เออเออเออ
ฉีดยาก่อนนะ ต้องตะเกียง แล้วเขาจะมารับแล้ว ตัดอ้อยให้ไปจริงแล้วก็เกียงก็ไม่ไป แล้วมีรถมามีแฟนสาวมาด้วย
เออมีแฟนสาวมาด้วยพี่จักรีดูอะตาดีไหม
ผัวยายทินหรือเปล่า
ปุ๋ย พี่จักรี
มึงก็พูดไปเรื่อยไอ้เหี้ย
ปุ๋ยทินหรือเปล่า เอ้ยเต้นให้มันคุ้มค่าน้ำเลยพี่จีเขาสาเลี้ยงน้ำเธอแล้วค่อยคุ้มค่าน้ำเลยดิ
เอาเปิด เอากล้องเอานี่ เอาอามเอาเจ้าสเต็ปดิ
เอามาวางไว้ดิ
เอออามไปเร็วอามเขาเร็วให้เขานี่เออเต้นให้เขาเหมือนนี่ดิเขาอยากเต้น
เอาเร็วๆสิ
ไม่ต้อง
เออเออ
เดี๋ยวมึงบอกว่า
เออเออ
อย่างนี้เลย โอ้ย
เอาคุณพี่มากับใครอ่ะ
จะมาทบอะไรของมึงเนี่ย
เต็มก็
นั่งนั่ง นั่ง ใครบอกว่าเราปากเหม็นแฟนบอกเหรอ แล้วคนข้างๆเขารู้สึกไหม
อ่ะ
มันมี เรา
เต้นดิ
อ่ะนี่
เป็นมานานยัง
ไปไหนดิมาเต้นก่อน
ไปไหน
นะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมาข้างตรงค้าน
เออ
แล้วตอนนั้นหมอเขาว่าเกิดจากอะไรอ่ะ
หน้าตามให้เลย
แล้วทุกวันนี้
อืมอืม
แบมยังไง
เราแก้ปัญหาด้วยวิธีการอะไร
เออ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  พี่แบมดูที่ว่าโอไหมเดี๋ยวจะได้ไปเย็นนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยว5
ได้ได้
โมงไปแล้ว
ได้นี่โอ้ย
เออทดสอบก่อนทดสอบซ้อมดูก่อน
โอ้ย
ซ้อมก่อน โอ้โอ้เออเออเออต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เออเนี่ยใช่ใช่เออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ เออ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 ต้องอย่างนี้
โอ้ย
เออเออ
ร้องด้วย
มีร้องด้วย <laughs> ออกกำลังกาย
ร้องด้วย
ใครเป็นนายกอ่ะ
นะตามนะตามเต้นไปตามไป
อืมอืม
อ๋อคนใหม่
เออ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  เขาซ้อมก่อนเขาซ้อมก่อนตอนนี้กำลังซ้อมอยู่เดี๋ยวจะไปกับพี่แบมนะ5
แหม
โมงนะคะซ้อมอยู่ตอนนี้ซ้อมอยู่
แต่เราเป็นคนจังหวัดอะไรอ่ะ
ส่วนบักอามเขาก็หน้าที่ตีกลองบักอาม
อ๋อตอนนี้คือเราอยู่บ้านลาดแล้วแฟนผมนี่นะ
เอาเอ๊ะ
เอาทำไมอ่ะ
อามเนี่ยเขากำลังยั่วอยู่
เนี่ยนะเนี่ย
ในปัจจุบันเราทำ
เออใช่
ใช่ไหม
เออเออเท้าเองนะออกกำลังกายอ่ะ
โอ้ย
มีสารเกลือน
อ้าวปังทำมันยังเซ็ก
นะ
เดี๋ยวหมอลองปั่นไปหาเดี๋ยวแฟน
ทำมันยังมีอะไรกับใคร
เออเออ
ที่จังหวัดมา
ดูท่า
อีกทีนะ
ว่าลามึงให้อ่ะ
นี่
ลองปั่นไปก่อนหนึ่งทีนะ
ถ้าออกกำลังกายท่าอย่างนี้จริงๆคนแก่ทำลำบากมากค่ะเนี่ยเขาดูแบบ
อัดนั่งเลย
คงงงในการแบบมากเลย
แต่ผมเวลาไหนไม่อีกทางนะ ไปทางไหน
เออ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 นั่นแหละเอออย่างนั้น
อ้าวไม่มีเพลงจังหวะเราเต้นได้
อ่ะ
เรียนที่บ้านนู้นนะ
เออ เออเนี่ยเดี๋ยว
อยู่มากี่ปี
เดี๋ยว
อยากที่มาแล้ว
ดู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 
เจ็ดไม่ให้อันตีละ
ทีนุ่มกับที่นี่ใครเฮียกัน
อ๋อ
อามช่วยหน่อย
รำค้างแล้วมึง อ๋อ
อามไม่ช่วยเลย
บอกอันตีสิ
เออ
เอาเหรอ หมอตำเนีย
แต่ที่เก่าของจริงนะครับ
เออเออเออซ้อมก่อนซ้อมก่อน
เดี๋ยวนี้
ซ้อมก่อน
มันมีทุกทีนะ
เออ
แล้ว
เอามา
นายก
เออเอออ่ะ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 
เอา
เออเออเออท่านดูดูท่าเต้นดูท่าเต้นนะ ช่วยตีให้หน่อยสิเนี่ย
อ้ามก่อน
เออ
มันเขาอยู่คนละขัว เขาพี่หนอนนะ ว่าไงเนี่ย ไปยัง
แต่เรื่องอะไร
อ่ะพูดมาพูดมา
บางครั้ง
ยังไงยังไง
มันเหมือนจะไปไม่รอด
รอดตามันไม่มีอะไร รอดก็รอดก็คือรอด
ที่ผมรับขันมา20
เขาหลอกเอาตังเรา
หมอปลาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คือบูชาต่อไปได้
ทิ้งแม่งเดียวเขาทำอะไรอ่ะ เขาหลอกเราเนี่ย
แต่
นี้
วันนี้ไง
วันนี้หนิงดื้อไหม
โอเควันนี้ศูนย์
ไม่ดื้อนะ
โอ้ไม่ศูนย์
อะไรอะไรศูนย์
ไม่ศูนย์
เมื่อกี้นี่สมจิตเขาเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ศูนย์นะ
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้สมจิตเป็นอะไร
ไม่ศูนย์นะ ไม่ศูนย์
มันยังไงมันยังไง
ไม่ศูนย์เลย
ไม่ศูนย์ยังไง
ไม่ศูนย์
ไม่เมื่อกี้สมจิตเขาเป็นอะไร
ไม่ศูนย์ไม่ศูนย์จริงนะ
เออ คุยให้มันเรื่องเดียวกันดิ
โอ้
เออคุยเรื่องเดียวกัน เป็นอะไรสมจิตเป็นอะไร
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไรเหรอ
ไม่ได้โอ้
เออเออ
เดี๋ยวคนเยอะเลย
เหรอเออ
เยอะ
ใช่ไหม
ใช่
วันนี้กินข้าวเยอะไหม
ครบแล้ว
อ่ะกินครบแล้วนะ
เดี๋ยวครบแล้ว
แล้ววันนี้ไม่ดื้อนะ
โอ้ ครบเราครบเราก็ได้
ใช่ไหมใช่ไหม
พี่
เออก็มันก็ไม่อยู่มันเป็นอย่างนี้ไงไม่รู้เพราะอะไรไง
ไม่เป็นไรโอ้
เออมันกินมันโวยวายอ่ะกินข้าวว่า ลง ใช่มันโวยวายไม่รู้มันโวยวายอะไรเมื่อกี้อะ ตกใจมากเลย เลย
โอ้
ก็นี่อารมณ์ดีๆอยู่เมื่อกี้ก็มาสวดมนต์อารมณ์ดีๆอยู่เลยนะเออแล้วก็เป็นอะไรเนี่ย
รู้เขา
รู้ไหมหนิงหนิงหนิงรู้ไหม
รู้ทำไมอยู่ดีเดียวบ้างเลย
เออ ก็คุยไม่รู้เรื่องไง
ไม่รู้ไม่รู้
ใช่ไหม
บอกมาดี
เออหนิง
ดี
ใช่ใช่หนิงแต่หนิงคุยรู้เรื่องเนาะ เออสมจิตคุยไม่รู้เรื่องใช่ไหม เออไม่พูดเออใช่ใช่ เพราะอะไรไม่เข้าใจ
ต้องดีต้องดี
อืม
ต้องดี
เนี่ยหนิงใกล้กลับบ้านแล้วนะ กลับยังกลับยังใกล้กลับยัง
แล้วแต่
ใกล้แล้วใช่ไหมเออใกล้แล้วนะเออเออเออสาธุใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้กลับบ้านแล้ว
จะกลับแล้ว
อยากกลับแล้วเออ เดี๋ยวถ้าจะกลับบ้านพูดกับญาติยังไงพูดกับญาติยังไง
เป็นยังไง
ไม่หนิงหนิงจะบอกญาติยังไง
พูดไงก็
ให้มารับ
ดีมากเลย
อ๋อดีมากเลยใช่ไหมอ๋อดีขึ้นมากแล้ว
คนนี้ดีมาก
อ๋อ ดีขึ้นมากแล้วแล้วให้ญาติมารับใช่ไหมหนิงใช่ไหมโอเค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 